วันนี้มาในเมนูชิ้นมันคอย่างนะคะอ้าวทุกคนอาจจะสงสัยมันช่องสุขภาพแล้วมากินชิ้นมันคออะไร
ก็อยาก
กินไง อยากกินกินไม่ได้หรอ เริ่มแรกนะคะใส่น้ำปลานะจ๊ะ
หรอ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยอย่างละหนึ่งช้อนนะคะ แต่ผงชูอย่าใส่หนึ่งช้อนนะจ๊ะ มันจะเกินไปเนาะ แล้วก็คลุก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 แล้วเข้าหม้อทอดแค่นั้นเอง มันง่ายมากๆ เวลาฉันทำอาหารอะไรก็คือง่ายและอร่อย คนขี้เกียจมันจะมี
คน
skill การทำอาหารที่อร่อย เพราะว่ามันเป็นคนขี้เกียจมันก็เลยหาวิธีทำที่มันง่ายที่สุดอ่ะต่อไปเราจะกินส้มตำแอมกับชิ้นมันคอเรานะคะ ใครตำส้มตำไม่เป็นก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะ พริกกระเทียม น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาร้าสองช้อน ผงนัวนะจ๊ะ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูก แซ่บมาก ตำไม่เป็นก็ลองตำเลย สูตรนี้อร่อยแน่นอน เออ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะซื้อน้ำตาลแบบว่า erythritol มาใช้ละ แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปคลุกเคล้าคลุกเคล้าโคโลเคเลโคโลเคเลได้แล้วส้มตำง่ายปะ เป็นส้มตำแบบส้มตำโง่ๆทำง่ายๆ แต่อร่อยมาก อร่อยจริงแซ่บจริงนะสูตรเนี้ย ลองไปทำกันได้ ได้ออกมาแล้วเรามาลุ้นกันว่าหมูเราจะเป็นยังไงนั่นเนาเห็นไหม ไม่สุกจนได้แล้วก็หั่นเสร็จแล้วก็เข้าหม้อทอดนะคะ ได้ออกมาแล้วโอ้ยมันเยิ้มๆนะคะ โปรตีนก็จะเป็น <laughs> ในตัวของชิ้นมันคอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใยอาหารก็จะเป็นส้มตำแล้วก็ carb วันนี้จะเป็นไก่ไปไก่เข้าบ้าน carb วันนี้ก็จะเป็นเส้นอะไรนะ ขนมจีนนะคะ เขาบอกว่าขนมจีนเนี่ยแคลน้อยกว่าในบรรดาของทุกๆเส้นเลยนะคะ โอ้แซ่บมาก มื้อนี้ มื้อนี้ที่รอคอยแล้วเราก็ตบท้ายด้วยชาเย็นที่ชงเองนะคะ ใครอยากดูสูตรชาเย็นเดี๋ยวจะคอมเมนต์และตอบกลับไว้นะคะ ไปดูจ้า